ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม VestriaChronicles เป็นเกมมือถือเปิดใหม่ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเกมนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปดู tier list นะครับผมว่ามันมีตัวละครตัวไหนน่าปั้นบ้าง มีแพ็คเติมเงินไหนน่าเติมบ้างนะครับผมแล้วก็ระบบคร่าวๆของตัวเกมว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ในส่วนของเรื่องตัวละครเนี่ยถ้าเราเพิ่งมาเล่นเกมนี้ใหม่เนี่ยเราน่าจะงงแน่นอนนะครับผมว่าเราควรที่จะปั้นตัวละครไหนดี ถ้าเราไม่ได้ชอบตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษ และเรากำลังมองหาตัวละครในการแบก ไอ ดี ของเรานั่นเองนะครับ เพราะตัวละครในเกมนี้มีเยอะมากๆจริงๆนะ ก็จะมีการแบ่งออกเป็น หก ระดับด้วยกันด้วย ก็จะมีระดับ Ancient นะครับผม Legendary Epic และ Premium แล้วก็ระดับ Normal นะ ซึ่งผมก็บอกได้เลยนะครับผมว่ามันจะมีฮีโร่ตั้งแต่ระดับ Rare ขึ้นไปนะครับที่เราสามารถนำมาใช้งานแล้วก็แบก ไอ ดี เราได้ ผมก็จะไม่ขอพูดมากไปมากกว่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ tier list กันเลย นี่ก็จะเป็นไฟล์ tier list ตัวละครที่ผมได้มาจากในกลุ่มนะครับที่ได้มีคนโพสต์กันมาแล้วผมก็ได้กดเข้ามาดูนะ ปรากฏว่าเป็นไฟล์เว็บ tier list ที่แนะนำได้ดีมากๆเลยนะครับ จะมีการบอกว่าแต่ละคอนเทนต์นะครับตัวละครตัวนั้นจัดอยู่ใน rank อะไรด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่ต้องการดูให้ยุ่งยากเนี่ยก็แนะนำให้ดูในส่วนของ overall ไปเลยแล้วกันนะครับผมว่าค่าคะแนนเฉลี่ยของตัวละครตัวนั้นเนี่ยอยู่ใน rank ไหน ก็จะมีการแบ่งประเภทตัวละครออกเป็นสายแท้งนะครับผมตัวละครสีฟ้านะ แล้วก็จะมีตัวละครกายภาพนะครับผมสีแดง จะมีตัวละครประเภท marksman นะครับหรือว่าพวกตัวละครประเภทยิงไกลนะจะแบ่งเป็นสีเหลืองนะแล้วก็จะมีตัวละครประเภทใช้เวทมนต์นะครับหรือว่าพวกตัวละครสายเวทนะครับจะเป็นสีม่วง และสุดท้ายก็จะเป็นตัวละครประเภท support นะครับจะเป็นประเภท heal ประเภท buff อะไรพวกนี้ให้เราก็จะจัดเป็นสีเขียว ส่วนถ้าใครอยากเข้ามาดูเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสายแท้งกันหน่อยแล้วกันนะครับพวกตัวละครสายแท้งเนี่ยเขาจะมีการจัด tier เป็นแค่สาม tier เท่านั้นนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็น Overall นะครับ พี วี อี แล้วก็ tier พี วี พี นั่นเองนะครับก็เห็นได้ว่าตัวละครที่เก่งที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวละคร สาม ตัวบนนะครับอยู่ใน rank Ancient นะครับหรือว่าตัวละครระดับสีแดงนะ ก็ในช่องแรกจะเป็นการบอกเกรดหรือว่าบอกระดับของตัวละครว่าอยู่ในระดับไหนนะครับส่วนในช่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของตัวละครนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ก็ตัวบนเนี่ยยกตัวอย่างก็จะทำหน้าที่ในการแท้งนะครับเปิด barrier แล้วก็ debuff อะไรพวกนี้นะครับส่วนฝั่งตรงนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะพอดูกันเข้าใจนะครับจะเป็นการบอก rank ของตัวละครว่าในโหมดนั้นๆเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีขนาดไหนนะ ซึ่งสูงสุดตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นระดับ S บวกนะครับก็ทุกคนลองเข้ามาดูว่าใน ไอ ดี ของทุกคนเนี่ยมีตัวแท้งตัวไหนนะครับผมที่อยู่ในประมาณ rank A ขึ้นไปครับผมก็แนะนำให้ปั้นได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น rank B อะไรพวกนี้เนี่ยอย่าเพิ่งปั้นดีกว่าเอา A ขึ้นไปในส่วนของ rank overall นะครับผมก็ปั้นขึ้นมาได้เลย ทีนี้มาดูในส่วนของพวกตัวละคร damage กันบ้างนะครับผมก็ของสายกายภาพเนี่ยก็จะมีการแบ่ง rank ตั้งแต่ overall นะครับ พี วี พี นะ Raid Dragon อะไรพวกนี้นะครับก็ดูได้เลยนะครับผมว่าแต่ละตัวละครเนี่ยสามารถใช้งานในโหมดไหนๆได้เด่นบ้างนะครับก็ถ้าเอาแบบดูง่ายๆผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยดูทางฝั่ง overall ไปแล้วกันนะครับเอาสัก rank S เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็เพียงพอต่อการแบก ไอ ดี เราแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับตำแหน่งของตัวยิงไกลนะครับหรือว่า Marksman นะ ก็ดูได้นะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเก่งโหมดไหนบ้างนะครับแต่ถ้าขี้เกียจดูก็อย่างที่ผมบอกว่าให้ดูที่ overall เอานั่นแหละครับผมว่าตัวไหนอยู่ประมาณ rank ไหน ส่วนนี้ก็จะเป็น rank ของตัวละครประเภทเวทมนต์นะครับปิดท้ายที่ตัวละคร support นะครับก็จะประมาณนี้เลยอ่ะทีนี้เราก็มาดูระบบการเล่นของตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับก็เกมนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเข้าไปเล่นตามด่านต่างๆ มันจะใช้ค่า Adventure Wing นะครับหรือถ้าจะพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือเราต้องมีค่าพลังงานก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเข้าไปลงเล่นตามด่านต่างๆ ได้นะ และก่อนจะไปเล่นเนี่ยเราก็จะสามารถทำการจัดทีมได้ทั้งหมด ห้า ตัวละครด้วยกันนะครับโดยเกมนี้เนี่ยก็จะแบ่งตัวละครออกเป็นสายแท้งนะครับผมสายกายภาพอย่างที่ผมได้พาทุกคนเนี่ยไปดูใน tier list นะก็จะเป็นรูปดาบไขว้กันคู่กันอันนี้นะครับผมก็จะเป็นสายกายภาพ marksman ก็จะเป็นรูปธนูนะครับสาย mage ก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะส่วนสาย support ก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับซึ่งการวางตำแหน่งเนี่ยก็จะมีแถวหน้าแถวกลางแล้วก็แถวหลังนะครับตัวละครที่สามารถยืนในแถวหน้าแล้วก็แถวกลางได้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครประเภทแท้งแล้วก็ตัวละครประเภทกายภาพนะครับจะสามารถยืนแถวหน้ากับแถวกลางได้ ส่วนพวกตัวละครประเภท marksman นะครับประเภท mage แล้วก็ประเภท support เนี่ยสามตำแหน่งนี้จะสามารถยืนได้ในแถวกลางแล้วก็แถวหลัง ตรงนี้เราก็ต้องเลือกปรับดูนะครับว่าเราต้องการให้ตัวละครในทีมเราเนี่ยมีการยืนตำแหน่งที่ประมาณไหนนะครับทีนี้เรามาดูระบบการต่อสู้ของตัวเกมกันบ้างดีกว่า การต่อสู้ของตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นการสู้กันแบบ auto เลยนะครับ ส่วนเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการคอยกด skill นะ เวลา cooldown มัน cooldown เสร็จแล้วนะครับ เราก็คอยทำการกด skill แบบนี้ได้เลยนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเรามานั่งกด skill แบบนี้เนี่ยมันก็จะน่าเบื่อเกินไป ตัวเกมก็จะมี auto ให้เราด้วยนะครับ จะมี auto แบบ semi นะครับที่จะทำการกดแค่ skill นะครับผม แต่ถ้าเราเนี่ยทำการกดแบบ full นะครับก็จะกดทุก skill แล้วก็รวมถึง skill ulti ด้วยนะ และแน่นอนว่าถ้าตัวเกมมันสู้ช้าๆเราก็สามารถกดเร่ง speed แบบนี้ได้เหมือนกัน รวมถึงการปรับเปลี่ยนมุมกล้องขณะเล่นด้วยนะครับผมว่าเราต้องการที่จะดูมุมกล้องแบบไหนนะครับอันนี้ก็ตามความสะดวกได้เลยนะเห็นได้ว่าตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับต่อไปเรามาดูกันในส่วนของโหมดการเล่นของตัวเกมกันบ้างนะครับก็จะมีโหมดประจนภัยที่จะจะพูดกันก็น่าจะเป็นโหมดในเรื่องของเกมนี้ที่เราจะสามารถทำการเล่นไปเรื่อยๆเพื่อเก็บดาวพอเราเก็บดาวครบเราก็จะได้รับของรางวัลกลับมา และที่สำคัญกว่านั้นเลยก็คือไอ้โหมดพวกนี้นะครับเราจำเป็นต้องเล่นเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถปลดคอนเทนต์ต่างๆของตัวเกมออกมาได้ ซึ่งคอนเทนต์ที่จะปลดล็อกหลังจากเราเคลียร์โหมดผจญภัยไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของโหมดท้าทายนะครับก็จะมีพวก dungeon อะไรต่างๆ ที่เราจะสามารถเข้าไปเล่นได้ไม่ว่าจะเป็น dungeon ในการเอาไว้ฟาร์มอุปกรณ์ให้ตัวละครของเราสวมใส่หรือว่าจะเป็น dungeon ในการเอาไป raid บอสมังกรก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถไป raid คนเดียวหรือว่าจัดปาร์ตี้ raid ก็ได้เหมือนกันนะก็ถ้าจะพูดกันแบบง่ายๆนะครับไอ้โหมดการเล่นพวกนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกตามการเคลียร์เนื้อเรื่องของเรานั่นเองนะแต่ว่าก็จะมีบางอันที่ต่อให้เราทำการเล่นไปแล้วมันก็ยังไม่ปลดล็อกก็จะเป็นในพวกคอนเทนต์ที่มันยังไม่ได้มีการอัปเดตเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับแต่ว่า ถ้าเราต้องการที่จะปลดล็อกโหมดที่เราจะสามารถเข้าไปฟาร์มของได้อะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องไปเล่นเนื้อเรื่องมาก่อนนะครับและโหมดต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโหมดแข่งขันนะครับอันนี้ก็เอาไว้ให้เราเข้าไปทำการเล่น พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นอ่ะทีนี้ต่อไปเรามาดูกันในส่วนของหน้ากาชากันบ้างก็ถ้าเราอยู่หน้าแรกของเกมเนี่ยตัวเกมก็จะมีการโฆษณาอยู่นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการเพิ่ม rate ในตู้กาชาอยู่นะครับก็จะเป็นตัวละครระดับ Ancient นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสามตัวที่จะได้รับการเพิ่ม rate ก็จะมีตัวละครอย่างเฟนริวยูริเอและก็มิเลนนะครับที่เป็นตัวละครระดับ Ancient ที่กำลังเพิ่ม rate อยู่ตอนนี้แต่เกมนี้เนี่ยนอกจากเราจะสามารถทำการสุ่มหาตัวละครได้แล้วนะครับเราก็ยังสามารถทำการสุ่มหาอุปกรณ์ที่ตัวละครเนี่ยสามารถทำการสวมใส่ได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้จะเป็นการเพิ่ม rate ของตัวละคร marksman นะครับหรือว่าพวกตัวละครประเภทยิงไกลทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันว่ามันมีแพ็คไหนในเกมที่มันน่าเติมบ้างนะครับผมก็จะขอพาทุกคนเนี่ยมาใส่ Code กันสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมเพิ่งเปิดนะครับแล้วมันก็มี Code แจกเยอะมากๆเลยนะส่วนวิธีในการใส่ Code เนี่ยให้กดไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดไปที่รูปฟันเฟืองด้านบนนะครับเลื่อนมาที่คำว่าอื่นแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าคูปองตรงนี้แล้วก็นำ Code ที่ผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมมากรอกที่ตรงนี้นะพอกรอก Code เสร็จแล้วเนี่ยก็กดปุ่มยืนยันไปได้เลยแล้วพอเรายืนยันไปแล้วนะครับของรางวัลที่เราได้จาก Code เนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในกล่องจดหมายตรงนี้นะครับก็นอกจาก Code ที่ผมจะแจกแล้วนะครับทางเพจหลักของตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีการโพสต์แจก Code อยู่เรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจหลักของทางตัวเกมกันด้วยทีนี้เรามาดูกันในส่วนของร้านค้ากันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันมีแพ็คไหนที่น่าเติมบ้าง ก็แพ็คแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นแพ็ค Adventure Pass นะครับแพ็คนี้นะครับเพียงแค่เราทำการเติมเนี่ยเราก็จะได้รับ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมที่เป็นสีฟ้าในการเอาไว้สุ่มหาอุปกรณ์เลยนะและนอกจากนั้นนะครับเวลาที่เราทำการเคลียร์ด่านนะครับเคลียร์ chapter แต่ละ chapter แต่ละด่านไปแล้วเนี่ยเรายังสามารถมารับรางวัลได้จากตรงนี้อีกด้วยนะครับก็อย่างที่เรารู้กันว่าไอ้พวกแพ็ค pass อะไรพวกนี้เนี่ยเวลาเราเติมไปได้รับของรางวัลที่กลับมาอย่างคุ้มค่าแน่นอนส่วนแพ็คต่อไปก็จะเป็นแพ็ค Adventure Pass สอง นะครับอันนี้เอาจริงเราไม่จำเป็นต้องรีบเติมก็ได้นะครับไว้รอเราเคลียร์เนื้อเรื่องโหมด normal ได้เมื่อไหร่เราค่อยมาเติมที่หลังก็ได้แนะนำให้เติมอันบนไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นโหมด Easy ที่เราจะได้เคลียร์ในช่วงต้นเกมอยู่แล้วส่วนแพ็คต่อไปที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็น Night Pass ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นแพ็คที่ถ้าเราทำการเติมไปแล้วเนี่ยและเลเวลของเรานะครับผมถึงตามที่มันกำหนดตรงนี้นะเราก็จะสามารถมาทำการรับของรางวัลตามนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเพียงแค่เราทำการเติมไปครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้รับมา หนึ่งพัน เพชรในทันทีนะครับเพราะว่าในแพ็คไม่ว่าจะเป็น Adventure Pass แล้วก็ Night Pass เนี่ยเป็นสองแพ็คที่คุ้มมากๆผมแนะนำเลยต่อไปแพ็คที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นการซื้อครั้งแรกนะครับก็การซื้อแพ็คครั้งแรกของเกมนี้เนี่ยการซื้อหนึ่งครั้งเราจะได้รับรางวัลมาคูณสองนะครับหรือว่าได้รับมาสองเท่านั่นแหละก็ยกตัวอย่างง่ายๆแพ็คสามสิบห้าบาทนะครับจากปกติเราซื้อเนี่ยเราจะได้สามสิบเพชรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้รับบวกอีกสามสิบเพชรมาในทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะเติมนะครับหลังจากเราเติมแพ็ค pass เสร็จแล้วเนี่ยมาเติมคูณสองตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครจะเติมเกมผ่านแอปนะครับผมแนะนำให้ไปเติมผ่านตัวเว็บนิสมอลดีกว่านะครับก็เป็นทางเว็บของเกมนั่นแหละที่ทำมาเพื่อให้เราสามารถเติมแล้วก็ได้ราคาที่คุ้มค่ามากกว่าการเติมผ่านตัวเกมก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูราคาแพ็คต่างๆที่มีขายในเว็บนิสมอลกันตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของตัวเกมนะครับก็แน่นอนว่าถ้าใครที่เข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็ต้องการเติมเงินผ่านเว็บไซต์นะครับให้เรากดมาที่วิธีการเติมเงินตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะแนะนำวิธีในการเติมเงินแบบละเอียดมากๆเลยนะครับจะมีการแคปไปดูทุกขั้นตอนเลยนะครับผมว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับไม่ยากนะเชื่อว่าตรงนี้ถ้าทุกคนดูตามทีละขั้นตอนนะครับยังไงก็เติมเงินเป็นอย่างแน่นอนส่วนถ้าเราต้องการที่จะเติมแพ็คไหนนะครับก็ให้กดไปที่ร้านค้านะครับก็จะมีตัวแพ็คให้เราดูอยู่นะครับผมว่าเราจะสามารถเติมแพ็คอะไรได้บ้างนะแสดงสินค้าเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อดูแพ็คต่างๆได้นั่นเองนะครับส่วนถามว่าผมแนะนำแพ็คไหนไม่สุดเนี่ยก็จะเป็นแพ็คนี้นะแพ็คผู้ก่อตั้งเวสเทียนะครับแพ็คนี้ถ้าเราซื้อไปเนี่ยเราจะได้โกมาทั้งหมด หนึ่ง ล้านโกได้ random นะครับผมฮีโร่ระดับ Ancient นะครับหรือว่าฮีโร่ที่มันเป็นกรอบพื้นหลังสีแดงนะได้มาเป็นหนึ่งตัวนะครับเมื่อกดใช้ไปเนี่ยมันจะทำการสุ่มนะครับผมว่าเราจะได้เป็นฮีโร่ตัวไหนมาก็ฮีโร่ระดับ Ancient เนี่ยก็จะเป็นฮีโร่ที่เก่งอยู่แล้วนะครับก็ถ้าไปดูใน tier list เนี่ยพวกฮีโร่ที่เป็นกรอบแดงก็จะอยู่ใน rank S บวกไม่ก็ S ทุกตัวเลยนะพอได้ตัวไหนมาก็แบก ไอ ดี เราได้อย่างแน่นอนก็จะได้มาเป็น Adventure Wing นะครับหรือว่าพลังงานในการลงฟาร์มด่านต่างๆอีกด้วยอยู่ที่สามร้อยหน่วยได้ตั๋วในการเลือกอาวุธสี่ดาวมาด้วยนะครับแล้วก็จะได้อุปกรณ์สี่ดาวนะครับที่เป็นส่วนหัวอุปกรณ์สี่ดาวที่เป็นส่วนเกาะอุปกรณ์สี่ดาวที่เป็นส่วนแหวนอุปกรณ์สี่ดาวที่เป็นในส่วนของสร้อยและก็จะมีหินที่จะไว้ใช้ในการเลื่อนดาวตัวละครนะครับผมและสุดท้ายก็จะเป็น skill stone นะครับผมทั้งหมดห้าร้อยอันในการเอาไว้ up level skill ของตัวละครนะก็ก่อนซื้อเนี่ยทางตัวเกมเขาก็จะมีให้เรานะครับผมทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นเกมนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เลือกตัวละครตอนเราเลือกตัวละครเนี่ยจะเห็นมาเป็นเหมือนโค้ดแบบนี้นะครับก็ถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้โค้ดตัวนี้เนี่ยมันตรงกับตัวละครของเราหรือเปล่าก็ให้เรากลับเข้าเกมมาเช็คดูก่อนได้นะครับเพื่อความชัวร์นะกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็กดดูที่ตรงรหัสผู้ใช้ตรงนี้นะครับผมว่ามันตรงกับไอ้ตรงหน้าเว็บที่เราจะเติมเข้ามาหรือเปล่านะครับตรงนี้แนะนำว่าเช็คให้ดีก่อนเติมด้วยนะครับเมื่อเช็คทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็สามารถทำการกดชำระเงินได้เลยนะครับซึ่งผมก็จะซื้อแพ็คนี้ให้ทุกคนดูเหมือนกันนะเพราะเป็นอีกหนึ่งแพ็คที่คุ้มค่ามากๆก็จัดไปครับ ก็เรียบร้อยนะครับซื้อสำเร็จแล้วพอเราซื้อของผ่านหน้าเว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถมาทำการรับของรางวัลได้นะครับผมภายในจดหมายนะมันจะอยู่ในส่วนของช่องซื้อตรงนี้นะครับก็จะเป็นของที่เราเนี่ยจะได้มาจากแพ็คที่เราซื้อทั้งหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวก่อนจบคลิปไปเนี่ยผมจะมาทำการเปิดตั๋วนะครับสุ่มฮีโร่ระดับสีแดงให้ทุกคนได้ดูว่าผมจะได้ฮีโร่ระดับสีแดงที่เป็นตัวอะไรนะครับก็ขอรับมาก่อนนะก็ถามว่าผมอยากได้ตัวละครตัวไหนมากที่สุดเนี่ยผมก็ขอเป็นตัวละครประเภทเวทมนต์แล้วกันนะครับแต่ที่อยากได้มากที่สุดจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครโลกินะแต่เอาจริงๆเนี่ยได้ตัวไหนมาผมก็ดีใจหมดนั่นแหละครับมาเดี๋ยวเราก็มาใช้งานแล้วก็จบคลิปกันนะครับผมก็กดใช้ไปครับ เพื่อรักษาความสมดุล เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะ เอ่อตัวนี้ก็เป็นเวทเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ได้ตรงตามเป้าหมายที่ผมต้องการ และถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้แล้วก็ต้องการดาวน์โหลดเล่นเกมนี้นะครับ ชื่อเกมลิงก์โหลดเกมแล้วก็โค้ดต่างๆเนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสามารถกดดูได้ที่ใต้ description แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดเกมได้เลย เอาละคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ